พาเพื่อนๆมาดูว่านงูค่ะ ว่านงูของนางก็ได้มาหลายปีแล้วนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนกระถางค่ะ จึงแออัดอย่างที่เห็นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใบก็ไม่เคย <laughs> งดงามหรือดกยาวเลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็หลายปีหัวเลยออกมามากค่ะ เพื่อนๆค่ะ นางก็ตั้งอยู่บนไหนะคะ แล้วก็ใต้ไหเนี่ยค่ะ ก็จะมีน้ำค่ะ ฤดูแล้ง นางจึงไม่ค่อยที่จะลดน้ำเขาเท่าไหร่เขาก็จะอยู่ได้ค่ะ เพราะรากเขาจะลงไปอยู่ในไหข้างล่างค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ว่านงูเนี่ยนะคะสรรพคุณก็แก้พิษงูค่ะ ทำให้งูเนี่ยกลัวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนางยังไม่ confirm นะคะ นางยังไม่เคยค่ะ และหวังว่านางจะไม่ได้ใช้เขานะคะ ก็มีตำนานเล่าว่ามีลุงนะคะ เจ้าของว่านเนี่ยค่ะ แกเคยเดินโดนงูเห่ากัดนะคะ แล้วแกก็รีบไปเอาว่านเนี่ยค่ะ มาเคี้ยว แล้วก็บี้บี้บี้ค่ะ ผสมกับมะนาวค่ะ แล้วก็ทาไปบริเวณที่งูเห่ากัดนะคะ แล้วแกก็ไปหาหมอค่ะ พอไปหาหมอ หมอก็ต้องบอกว่า ไม่มั่นใจว่าเป็นงูเห่าไหม เขาก็จะไม่ฉีดเซรุ่มให้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้เอาตัวไปด้วยค่ะ แล้วก็ลุงก็ไม่ได้บอกนะคะว่า ทาว่านมาแล้วหรือแล้วก็แกก็กินว่านมาแล้วค่ะ แกก็ไม่ได้บอกค่ะ จนหมอก็ให้นอนค่ะ นอนรออยู่อย่างนั้นนะคะ ดูอาการค่ะจำไม่ได้ว่าแกบอกว่านานแค่ไหนนะคะ จนแกหายค่ะ คือหายเจ็บค่ะ พิษงูมันจะเจ็บอยู่แล้วนะคะ ถ้าโดนพิษกัดเจอโดนงูกัดเนี่ยก็จะปวดมากค่ะ ไม่ว่ามีพิษหรือไม่นะคะ ก็จะปวดอย่างแน่นอนค่ะ เวลารักษาก็จะนานมากนะคะ ถึงไม่มีพิษก็จะรักษาหลายวันค่ะ เพราะนางเคยพาญาติที่โดนงูกัดไปหาหมอนะคะ ก็จะปวดมากค่ะ แต่แกนอนเฉยค่ะ นอนไปนอนมาหายเฉยเลยค่ะ แกก็กลับบ้านค่ะ แกก็เลยกลับบ้านตกลงก็ไม่ได้ฉีด <laughs> ก็ได้ยินจากปากแกนะคะ นางก็เอามาเก็บไว้มั่งนะคะ หวังว่าจะไม่ได้ใช้และเราไม่คิดจะใช้เขาเลยค่ะ แต่ก็ขอให้มีไว้เพื่อความอุ่นใจเนาะ ก็มีคนบอกว่าอย่าให้เขาออกดอกเชียว ถ้าออกดอกเมื่อไหร่ ความหอมของดอกจะดึงดูดค่ะเพื่อนๆ กลับกลายเป็นตรงกันข้ามเลยนะคะ จะดึงดูดเพื่อนๆงูให้มาค่ะ ให้มา ที่ว่านนี้นะคะ ก็หวังว่าเขาจะไม่ออกดอกค่ะเพื่อนๆนะก็จะปลูกแบบกันแกนแค่ๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเห็นดอกเขาออกนางจะเด็ดรีบเด็ดทิ้งเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ สิ่งไหนออกดอกในบ้านนางก็จะพาเพื่อนๆไปดูสิ่งนั้นนะคะ รักเพื่อนๆค่ะ